สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องของการอบรมเจ้านายเล็กๆในพระราชสำนักฝ่ายใน ซึ่งจะมีวิธีการสั่งสอนและวิธีการลงโทษต่างๆที่แตกต่างไปจากเด็กหญิงชายสามัญทั่วไปค่ะคุณผู้ฟัง เจ้านายเล็กๆและเด็กหญิงชายภายในพระราชสำนักฝ่ายในนั้น นอกจากพระราชโอรสพระราชธิดาแล้ว ยังมีพระโอรสพระธิดาของพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนบุตรธิดาของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ หรือคหบดีคนสำคัญของบ้านเมือง ที่นำเข้ามาถวายตัวตามตำหนักต่างๆ หน้าที่สำคัญของสตรีในพระราชสำนักฝ่ายในอย่างหนึ่งก็คือ การอภิบาลอบรมเลี้ยงดูเด็กหญิงชายเหล่านั้น การอบรมเลี้ยงดูสั่งสอนเจ้านายเล็กๆ และเด็กหญิงชายของชาววัง แตกต่างจากการเลี้ยงดูของชาวบ้านทั่วไป อย่างแรกก็คือเรื่องกิริยามารยาท เพราะกิริยามารยาทเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นชาววังอย่างชัดเจนที่สุด โดยเฉพาะเด็กหญิง หม่อมเจ้าหญิงมารยาทกัญญาดิศกุลทรงเล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า ขั้นต้นต้องหัดคลาน วิธีคลาน วิธีหมอบเข้าเฝ้าเจ้านาย ประเภทไหน กราบแบบไหน ไหว้แค่ไหน สมัยนั้นชาววังออกไปนอกวัง เขาบอกได้ทันทีว่าเป็นชาววัง เพราะกริยาผิดกันไกล มันดูกันออก ไม่ว่าจะเป็นชาววังตำหนักไหนเขาก็รู้ จะบอกได้ทุกตำหนักเลย ลักษณะพิเศษของชาววังทั้งชายหญิงก็คือความสุภาพอ่อนโยน และงามสง่า นอกจากเรื่องกิริยามารยาทแล้ว สิ่งสำคัญที่เจ้านายเล็กๆ และเด็กหญิงชายในวังได้รับการฝึกฝนอบรมสั่งสอนก็คือ พื้นฐานของการเป็นคนดี มีคุณค่าเป็นประโยชน์ต่อสังคม ส่วนการอบรมอื่นๆจะแตกต่างและเน้นหนักด้านใดด้านหนึ่งตามฐานันดรศักดิ์ของเด็ก อย่างเช่น การอบรมพระราชโอรสธิดา พื้นฐานเบื้องต้นที่พระราชมารดาหรือพระมารดาทรงอบรมและปลูกฝังก็คือ การประพฤติปฏิบัติตนให้สมแก่พระเกียรติยศ ทรงกวดขันเข้มงวดพระจริยาวัตร ไม่ว่าจะเป็นพระอิริยาบถ พระดำรัส ตลอดจนพระกรณียกิจให้เหมาะสมกับวัย แม้จะมีพระพี่เลี้ยงนางนมคอยดูแล แต่พระราชมารดา พระมารดาจะต้องมีวิธีการตรวจสอบและอบรมสั่งสอนอย่างฉลาดและได้ผล ดังที่หมอสมิธ นายแพทย์ชาวอังกฤษประจำราชสำนักสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ได้เล่าถึงวิธีการอบรมสั่งสอนพระราชโอรสพระราชธิดาไว้ว่า ทุกๆวัน เมื่อเจ้านายเล็กๆเหล่านี้เข้ามากราบทูลลาก่อนที่จะเสด็จเข้าที่บรรทม พวกพระองค์จะต้องทูลเล่าเรื่องราวของตัวเองให้พระมารดาทรงทราบ การสอบถามก็ไม่ใช่จะสอบถามแต่เฉพาะกับพระราชโอรสและพระราชธิดาเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงบรรดาพระพี่เลี้ยงของเจ้านายเล็กๆเหล่านั้นด้วย หัวข้อที่ทรงซักถามก็เป็นต้นว่า ในแต่ละวันพวกพระองค์ได้เสด็จไปที่ใดบ้าง ทรงพบปะและตรัสกับผู้ใด และที่สำคัญที่สุดก็คือ ทรงปฏิบัติพระองค์เช่นไร การที่ทรงซักถามเช่นนี้ทำให้เจ้านายเล็กๆทุกพระองค์ต้องทรงมีพระนิสัยช่างสังเกต จดจำ และทำให้ทรงรู้ถึงพระจริยาวัตรและพระดำริของแต่ละพระองค์ เพื่อจะเป็นแนวทางในการอบรมสั่งสอนต่อไป การอบรมสั่งสอนเด็กๆด้วยวิธีนี้มิใช่จะปฏิบัติเฉพาะเจ้านายเล็กๆเท่านั้น เจ้านายในพระตำหนักต่างๆก็ทรงใช้วิธีนี้กับเด็กๆในพระอุปการะเช่นกัน ดังที่ตำหนักของสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ หลังจากเด็กข้าหลวงกลับจากโรงเรียนแล้ว จะต้องเข้าเฝ้าพระองค์ทุกวัน และจะต้องทูลให้ทรงทราบว่า วันนี้เรียนอะไรบ้าง มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่โรงเรียน มีแขกพิเศษมาดูโรงเรียนไหม ได้รู้จักเพื่อนใหม่เป็นใคร ชื่ออะไร เป็นบุตรของใคร และถ้าโรงเรียนสอนรำไทย สอนขับร้อง หรือกายบริหาร ก็จะต้องแสดงให้พระองค์ทอดพระเนตร ซึ่งเป็นการฝึกหัดให้เด็กเกิดความกล้าในการแสดงออก และฝึกให้เป็นคนช่างสังเกตช่างจดจำสิ่งต่างๆ ส่วนประกอบของการอบรมสั่งสอนที่สำคัญก็คือการทำโทษ ซึ่งผู้ใหญ่สมัยโบราณมักถือสุภาษิตที่ว่า รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี แม้จะเป็นพระราชโอรสพระราชธิดาก็ไม่ทรงได้รับการยกเว้น หมอสมิธเล่าถึงวิธีการลงโทษพระราชโอรสพระราชธิดาของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถไว้ว่า สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีมักจะทรงเฆี่ยนตีพระราชโอรสและพระราชธิดาด้วยพระองค์เองเสมอ เพราะทรงถือกติที่ว่า หากละเลยไม่ทำโทษ ก็จะยิ่งทำให้เด็กนิสัยเสีย และเวลาที่ทรงกริ้วก็จะยิ่งทำโทษรุนแรงมากขึ้นไปอีก เวลาที่ถูกทำโทษ พวกเด็กๆจะนั่งหมอบลงกับพื้น ปล่อยให้พระมารดาทรงใช้ไม้เรียวตีที่พระเพลาและพระที่นั่ง ไม้ที่ใช้ตีเป็นไม้ไผ่อันสั้นๆ ทรงเก็บไว้ในตู้ในห้องบรรทม และสามารถหยิบใช้งานได้ทันที วิธีการลงโทษที่เบากว่าและเป็นวิธีหนึ่ง ที่ทรงอนุญาตให้สมาชิกคนอื่นๆ ในพระราชวงศ์ทรงทำโทษได้ก็คือ วิธีการหักมือ นิ้วมือทั้งห้าจะถูกจับหักไปทางด้านหลังให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แรกๆ เด็กๆ อาจจะรู้สึกเจ็บ แต่ไม่นานก็จะเคยชิน เพราะข้อต่อของนิ้วเด็กยังอ่อนอยู่มาก วิธีการลงโทษด้วยการหักนิ้วนี้ นิยมใช้กันมากในพระราชสำนักฝ่ายใน ปรากฏเรื่องนี้ในจดหมายเหตุรายวันของสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต มีเนื้อความว่า น้องหญิงใหญ่ผลักน้องชายโตหกล้ม เสด็จน้าหักมือน้องหญิง และเมื่อน้องชายโตแย่งดอกไม้ เราร้องไห้ แล้วเรากลับออกไปอีก พี่อัดทำน้ำข้าวตังหกรดเราผ้าเปียก เราร้องไห้ กลับมาข้างในสมเด็จแม่ทรงหักมือเรา ว่าเราร้องไห้บ่อยๆ นอกจากวิธีตีและหักนิ้วแล้วยังมีวิธีทำโทษอย่างอื่นๆอีก ดังที่สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ทรงทำโทษข้าหลวงที่พูดปด ความผิดที่สำคัญคือเรื่องของการพูดโกหก ถ้าใครพูดโกหกจะถูกเอาป้ายแขวนคอทั้งสองข้าง ในแผ่นป้ายจะเขียนว่า ฉันเป็นคนไม่ดี ฉันพูดปด และจะมีผู้ใหญ่พาตัวตระเวนไปตามที่ที่มีคนอยู่มากๆ เพื่อจะได้อายและเข็ดหลาบ จะได้ไม่ประพฤติตัวอย่างนี้อีก นั่นเป็นวิธีการลงโทษของสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ที่ทรงทำโทษข้าหลวงที่พูดปดนะคะคุณผู้ฟัง ส่วนสมเด็จพระศรีพัชรินทราพระบรมราชินีนาถทรงมีวิธีการต่างๆ ในอันที่จะเรียนรู้อุปนิสัย ความถนัด ความสามารถ และปฏิภาณไหวพริบของเด็กในพระอุปการะ โดยวิธีการสังเกตพูดคุยแล้วก็ซักถาม ซึ่งเด็กในพระอุปการะทุกคนของพระองค์ท่านจะต้องเข้าเฝ้าตามกำหนดเวลา โดยมากจะเป็นเวลาเสวย ทรงใช้เวลานี้พูดคุยซักถาม สังเกตกริยาท่าทาง และอบรมสั่งสอน บางครั้งทรงมีวิธีทดสอบอุปนิสัยของเด็กๆ ดังที่หม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลทรงเขียนเล่าไว้ว่า วันหนึ่งท่านตรัสถามเด็กๆว่าอยากกินอะไรบ้าง ทุกคนทูลตอบว่า อยากกินข้าวคลุกกะปิ ท่านก็โปรดให้ทำขึ้นมาให้กินต่อพระพักตร์คนหนึ่งกิน3ชาม คนหนึ่งกิน1ชาม หม่อมราชวงศ์เฉลิมลาภกิน2ชาม อิ่มกันแล้วท่านจึงทรงวิจารณ์ว่า คนที่หนึ่งนั้นเป็นคนจะกระจะกราม คนที่สองกินด้วยแกล้งทำต่อพระพักตร์แล้วจะลงไปกินอีกข้างล่าง เพราะไม่อิ่มจริง เป็นคนไม่จริง แต่เฉลิมลาภเป็นคนสุจริต อยากกินก็กินให้เต็มอิ่มจริงๆ จึงมีพระดำรัสว่าเด็กคนนี้ดี ดังนี้เป็นต้น นอกจากการอบรมสั่งสอนเพื่อวางพื้นฐานอุปนิสัยใจคอแล้ว สิ่งสำคัญที่ทรงยึดถือปฏิบัติกับเด็กหญิงเด็กชายในพระราชสำนักฝ่ายใน ก็คือการศึกษาวิชาการต่างๆ พระมเหสีโดยเฉพาะสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงเป็นพระมเหสีที่ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท ทรงทราบถึงพระบรมราโชบายในการบริหารประเทศ ซึ่งจะต้องอาศัยวิชาความรู้วิทยาการสมัยใหม่เป็นส่วนสำคัญ จึงทรงพยายามสนับสนุนให้พระราชโอรส พระราชธิดา และเด็กๆในพระอุปการะ ให้ได้รับการศึกษาวิชาหนังสือเบื้องต้นโดยทั่วหน้ากัน ในส่วนพระองค์นั้นทรงปฏิบัติพระองค์เป็นครูคนแรกของพระราชโอรสพระราชธิดา ด้วยการสอดแทรกความรู้ต่างๆที่อยู่รอบตัวให้เด็กๆได้รู้จัก และจดจำตามโอกาสและวัยของเด็ก และทรงใช้วิธีนี้มาจนถึงรุ่นพระราชนัดดา ดังที่พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงเล่าไว้ในหนังสือเกิดวังปารุษมีความตอนหนึ่งว่า เวลาที่ท่านไม่ทรงซักถามข้าพเจ้าถึงเรื่องราวต่างๆ ย่าท่านก็จะทรงสั่งสอนอย่างน่าฟังเป็นที่สุด ทรงสั่งสอนถึงพุทธศาสนา ถึงพงศาวดารไทย ถึงเรื่องราวของปู่ย่าตายายและตระกูลของเรา หรือถึงทูลกระหม่อมปู่ แต่ท่านสอนโดยทำนองนิทาน เด็กๆฟังจึงไม่น่าเบื่อ ของที่ข้าพเจ้าถูกสอนให้ท่องอันแรกก็คือ พระพุทธยอดฟ้าเป็นพ่อพระพุทธเลิศล่า พระพุทธเลิศล่าเป็นพ่อพระจอมเกล้า พระจอมเกล้าเป็นพ่อพระจุลจอมเกล้า พระจุลจอมเกล้าเป็นพ่อจักรพงศ์ จักรพงศ์เป็นพ่อจุลจักรพงศ์ ข้าพเจ้าท่องขึ้นใจตั้งแต่อายุ4 ขวบหรือก่อนนั้น นับแต่นั้นมา ข้าพเจ้าจำการสืบสันตติวงศ์ต่อเนื่องกันมาได้โดยตลอด ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการอบรมสั่งสอนเจ้านายเล็กๆในพระราชสำนักฝ่ายในอีกพระองค์หนึ่งก็คือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แม้จะมีพระราชภารกิจมากมาย แต่เมื่อทรงมีเวลาหรือโอกาส ก็จะโปรดพระราชทานความรู้แก่เจ้านายเล็กๆเหล่านั้น อย่างเช่น เมื่อเสด็จพระราชวังดุสิต ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ทรงใช้เวลาขณะเสวย ซักถามความรู้พระราชโอรสพระราชธิดา วิธีการซักถามนั้นทรงทำเหมือนการเล่นเกม คือจะประทับอยู่บนบันไดขั้นบนสุด ซึ่งทอดขึ้นสู่ท้องพระโรง และโปรดให้พระราชโอรสพระราชธิดาประทับอยู่รวมกันที่บันไดขั้นต่ำลงมา จากนั้นก็ทรงซักถามปัญหา ถ้าหากคำตอบไม่เป็นที่พอพระทัย พวกเด็กๆก็จะต้องเลื่อนลงไปประทับที่บันไดขั้นต่ำลงไปอีก วิธีนี้เด็กๆจะสนุก และพยายามอย่างยิ่งที่จะใช้ความรู้ความสามารถตอบให้ได้ดีที่สุด ในเวลาเช่นนี้ พระองค์มักจะทรงถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของพระราชวงศ์ในอดีต ตลอดจนเรื่องทุกเรื่องที่เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีในราชสำนัก พระราชโอรสธิดาทุกพระองค์จะต้องทรงท่องจำชื่อพระที่นั่ง ชื่อประตู และชื่อถนนภายในพระบรมมหาราชวัง ตลอดจนเรือพระที่นั่งและพระนามของสมเด็จพระปิตุลา และพระปิตุฉาให้แม่นยำ โดยจะทรงผูกชื่อเหล่านี้เข้าด้วยกัน เพื่อให้คล้องจองและง่ายแก่การจดจำ นอกจากความรู้ทั่วๆไปแล้ว ยังโปรดให้พระราชโอรสเสด็จเข้าร่วมในการประชุมเสนาบดี โดยจะโปรดให้ประทับกับพื้นข้างพระเก้าอี้ ปฏิบัติหน้าที่ฐานะพระอาลักษณ์ หรือคนอัญเชิญพระราชสารจากห้องบรรทมมาถวาย หรือทรงเรียกใช้ให้คอยหยิบพระโอสถเส้น และพระศรี ซึ่งโดยวิธีนี้จะทำให้เจ้านายเล็กๆทรงมีโอกาสเรียนรู้งานราชการบ้านเมือง หรือเมื่อมีโอกาสตามเสด็จที่ต่างๆก็จะทรงเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่นั้นๆ เช่นเมื่อเสด็จไปกรุงศรีอยุธยาก็จะรับสั่งเล่าเรื่องพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาดังนี้เป็นต้น เจ้านายฝ่ายในที่ทรงมีความรู้ความสามารถทางหนังสือจะทรงมีส่วนสำคัญในการถวายความรู้แก่เจ้านายเล็กๆด้วยการอ่านหนังสือถวายเวลาบรรทม ด้วยการอบรมสั่งสอนเจ้านายเล็กๆและเด็กชายหญิงในวังของเจ้านายในพระราชสำนักฝ่ายในดังที่กล่าวมาข้างต้นนะคะคุณผู้ฟังจึงไม่น่าแปลกใจถึงพระคุณสมบัติและความสามารถของผู้ที่ได้ชื่อว่าชาววังทั้งหญิงและชาย ซึ่งล้วนเติบโตขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในการสร้างชาติให้เป็นชาติอยู่จนทุกวันนี้ได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปะแมกกาซีน .com ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ